ร้อยเรียบร้อยทำได้รัวตอนเนี้ยถึงเวลาผมเป็นทีครับเราจะปวดได้รัวครับ พี่โดนแค่ต่อทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ quest มันเดินหน้าไปไกลอยู่ผมต้องหาแบบ ตัวแยกออกไปเอาที่เอาที่เอาที่เข้าไปห้องเข้าไปอีกห้องพี่ใจผมเข้าไปอีกห้องอีกห้องแบบนี้ก็ โอ้ยเกือบฆ่าเกือบฆ่าไอ้แบ็คมาไอ้แบ็คมาไอ้แบ็คมาโอ้โหเกือบเกือบเนียนๆดูกล้องไปก่อนครับดูกล้องดูกล้องก่อนชิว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 ไม่ได้ฆ่าเราอยู่แล้ว <laughs> ไปก่อน ผมว่าผมจะลองแบบคนเข้าไปห้องนี้แล้วก็ปิดเลยปิดห้องนี้ทำทรงว่าดูกล้องอยู่ก่อนแล้วก็ปิดห้องนี้โดดท่อเลย เฮ้ยสายุมาไม่ทันอยู่ไม่ทันรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอเหยื่อรอเหยื่อเอาเหยื่อเข้าโอ้โห quest เดินไปครึ่ง ไปเคลียร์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 ให้แป๊บเคลียร์ให้แป๊บมาพี่มาพี่เฮ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอปกติห้องกล้องต้องต้องมี โอ้เป็นผีต้องมันรูปปั่นโอเค ในพี่ตาครับกำลังหลอกล่อคนมาฆ่านะเอาสายุตัวนี้ยังไงยังไงโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
ผมมีข้อมูล ผมอยู่ผมอยู่ซ้ายสุดแล้วหัวใจของผมมันเต้นตุ๊บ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 
แยกกับแล้วเขาก็แยกกับผมจากตรงนั้น
ไอ้ด้านขวาอ่ะศพพายุตายอยู่แล้วก็ไม่มีคนซ่อมพี่ตังวิ่งออกมาแค่นั้นแหละข้อมูล
ผมว่าพี่
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ดูเขาเป็นพี่สี
ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าวะ
พี่ก็ ว้า
สมบทบาทจริงๆมันเป็นอะไรวะ รถอาตไม้โอ้โหแล้ว quest ผม เดินอะผมผมก็ว่ากลัวกลัวไปดูกล้องวงจรปิดไม่ได้อะไรจะกล้องวงจร มีคนตายได้เลย ตอบรับ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรหลอกกูไปแดกหรือเปล่าเนี่ยหลอกผมไปกินแล้วพี่ตรวจแล้วเปล่าตรวจเปล่าแต่ก็ตามมาแต่ว่ามากินตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้อร่อย